สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปข้างนอกมาได้คุกกี้มา เสียง ASMR คุกกี้นะคะ เป็นปิ๊บเลยทุกคน ไปข้างนอกมาค่ะ ได้คุกกี้มา ทุกคนเคยกินไหมคะ นี่คุกกี้นะคะ หน้าตาหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน สีชมพูนะคะ แล้วก็จะเปิดข้างในให้พอ คุกกี้จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน คุกกี้นะ ลองชิมนะคะทุกคน คุกกี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ เคยกินไหมทุกคน สตรอเบอรี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่นะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ ไส้คล้ายสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้มันข้างหลังมันเป็นช็อกโกแลตนะ อร่อยมาก คิดมากเลย อร่อยมาก คุกกี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เป็นปิ๊บเลย ซื้อที่ข้างนอกได้ ซื้อจากที่แม่ริมค่ะ อร่อยมากค่ะ ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยนะคะ คุกกี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน เสียง ASMR ทุกคน อร่อยมาก อร่อยค่ะ คอนเฟิร์มค่ะทุกคน สตรอเบอรี่นะคะ คุกกี้สตรอเบอรี่ ทุกคนเคยกินบ้างไหมคะ ใต้คอมเมนต์พี่แพรได้นะคะ แล้วก็ฝากชื่อช่องพี่ด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้า ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้พี่แพรด้วยนะคะ 100,000 ซับสไครบ์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ในยูทูบนะคะ ชื่อว่าน้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้า ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้พี่แพรขอไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย